สวัสดีครับพบกับช่างวุฒินะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมากิน ผัดกบนะครับ ผัดกบสูตรอีสานบ้านๆผมจะใช้เครื่องเทศผมก็จะใช้มีพริกแห้งนะครับพริกแห้งกับกระเทียม พอประมาณมักเผ็ดก็ใส่หลายบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ใครจะเอาแหลกกว่านี้ก็ได้นะครับ ภาษาอีสานเอาไว้ให้มันมุนนะครับ ใครจะตำมุนกว่านี้ก็ได้ หรือให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้ นี่เราเท่านี้ก็ได้นะครับ ผมเอาเท่านี้ก็ได้ครับ ใส่น้ำมันครับ เตาเลยครับ ใครจะรอให้น้ำมันร้อนก็ได้ หรือไม่ร้อนก็ได้นะครับ แล้วแต่สูตรนะครับผม เคี่ยวไปจนมัน มีกลิ่นหอมนะครับ กบผมก็ได้สับเรียบร้อยนะครับ ผมใส่รวมทั้งหนังนะครับ สับละเอียดเลย กะว่ามันได้ที่แล้ว เอากบที่เรานั่นลงไปเลยครับ เอาเรื่อยๆนะ โอ้โห เยอะเลยนะ ตัดไปก่อนนะ น้ำล้างครกนะครับ ใส่สักหน่อยกันมันติดครับ ก็จะ เคี่ยวไปสักพักนึงครับ สุดๆเลยครับ คือผมจะไม่เอาหนังออกนะครับ บางคนเขาก็จะลอกหนังนะครับ สูตรอีสานบ้านกุดดูนะครับ เขาบ่พาผมเอาออกเลยครับ พ่อกับแม่พากินก็สับเอาหนังสับรวมกันให้ละเอียดเลยนะครับ บ่ได้สับเป็นตอนนะครับ สับให้มันมุ่นนะครับ สับให้มันแหลก ให้มันมุ่น ให้มันละเอียดนะครับ แต่บางที่ผมไปเห็นก็เป็นตอนนะครับ มันก็ไม่มีสูตรตายตัวเด้อ ทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ใครจะทำเป็นตอนเป็นชิ้นหรือเอากบไปทอดก่อนก็ได้ครับ มันไม่มีสูตรตายตัว ชอบใครชอบมันครับ แต่บางที่อาจจะเอากบนะครับ ไปทอดใส่น้ำมันให้มันเหลืองกรอบแล้วค่อยมาผัดอย่างนี้ครับ แต่ว่าสำหรับผมนะครับนะ คือเคยกินแต่น้อยนะ พ่อกับแม่พาทำให้กินก็สูตรนี้นะครับ สูตรสับหนังกับกบให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ผงนัวนะครับ ผงนัวครับ ผงนัวลงไป แล้วก็ตามด้วยรสดีนะครับ รสดีจักหน่อยนะครับ ใส่หลายมันสิเข้ม แล้วก็จะมีน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยนี่ก็พอประมาณนะครับ ใส่หลายก็เข้ม แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ ซอสฝาเขียว ซอสภูเขาทองนะครับ ใส่นะครับ พอประมาณ ใครมีเครื่องปรุงอะไรใส่เลยครับ ซีอิ๊วขาวใส่อะไรใส่ได้ครับผม เฮ้ย ลืม น้ำตาลผมอยู่ไหน หาน้ำตาลก่อน คือมันต้องมีน้ำตาลตัดไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็น้ำตาลนี่เลยครับ ให้มันออก มีความหวานสักหน่อย งั้นก็ คือมันเยอะนะครับ แต่ถ้าปริมาณน้อยมันก็จะเสร็จแล้วแหละ แต่ว่ามันเยอะนะครับ ตอนนี้ กบอยู่นี่กี่ตัวนะ สี่ห้าตัวนะครับเนี่ย ก็จะทำให้มัน บางคนก็ชอบผัดแห้งนะ บางคนก็ชอบผัดน้ำนะครับ ผมก็จะให้เขาเอิ้นเอาน้ำใส่จักหน่อยนะครับ ให้มันเหมือนจะออกเป็นว่าต้มก็ต้มเลย มันไม่ใช่ผัดแห้งนะครับ เราก็จะเอาน้ำใส่พอให้มันแห้งขลุกขลิกแล้วค่อยเอาใบกะเพราลง ตอนนี้เราชิมได้นะครับ ตอนนี้ถ้าจะชิม ชิมเลย ชิมจะดูว่ามันเป็นไง ส่วนตัวมองว่าพอดีแล้วนะ ไม่เค็มมากนะครับ แต่ถ้าใครชิมแล้วออกเค็มนี่มันไม่ดีนะครับ หลังจากมันเย็นแล้วมันจะเค็มมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าชิมตอนนี้มันคือไม่เค็มพอดีนัวๆอย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้นะ ส่วนใครชอบกินน้ำนะครับ จ้ำน้ำนะครับ บ้านผมเอิ้นจ้ำน้ำ ราดข้าวราดกับหยังนี่ สามารถเติมน้ำได้นะครับ สามารถเติมน้ำได้ แต่สำหรับใครชอบกินแห้งๆ แบบไม่แห้งมากก็ ข้าวเหนียวตุ้ยกินแบบไม่เละเนี่ย คือไม่ต้องเติมน้ำก็ได้นะครับ แล้วพอเราใส่ใบกะเพราน้ำมันก็จะออกมาเองนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำเข้าไปกะว่ามันจะสุกเนาะ ถ้าแห้งเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่สุกนะครับ ก็คือจะให้ได้ซดน้ำจักหน่อยนะครับ กะว่าใส่แล้วใส่น้ำหลาย จากนั้นกะว่าเราจะพอนะครับ ไปจักหน่อย กะว่ามันได้ที่แล้วใบกะเพราที่เรามีนะครับ ผมจะชอบกินใบกะเพราใส่เยอะๆเลยนะครับ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คนชอบนะครับ ใบกะเพรา แต่ผมชอบใบกะเพราผมจะใส่เยอะๆเลยนะครับ ชอบความเผ็ดจัดจ้าน มันไม่ใช่กึ่งผัดเผ็ดนะ ผมเรียกผัดกะเพรากบนะครับ แถวบ้านนะครับ แต่ว่ามันได้แล้วปิดไฟแล้วนะครับ กินนี่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เป็นอันเสร็จครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทีนี้สวัสดีครับ